อันนี้เป็นหนังสือภาษาพาทีของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ในบทที่7นี้นะคะ เรื่อง บทที่7เพื่อนรักเพื่อนเล่น เพื่อนรักของใคร เพื่อนรักของใครคะ ของภูผาใช่หรือไม่ก็คือช้างใบโบกใบบัวใช่ไหมคะ ในรูปเขากำลังทำอะไร อาบน้ำให้กันใช่ไหม ทีนี้มาดูเนื้อเรื่องอันนี้จะไปสอดคล้องสัมพันธ์กับทักษะภาษาในเทอมที่2ในเล่มที่2ของเรานะคะ มาดูว่า ในบทที่7นี้นะคะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไร เพื่อนรักเพื่อนเล่น ฟังอย่างเดียวก็ได้นะคะหรืออ่านตามก็ได้ เสียง โป๊กเป๊กกรุ้งกริ้งดังที่หลังบ้าน เอาใหม่นะคะ เสียงโป๊กเป๊กกรุ้งกริ้งดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบกใบบัวใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขาถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข อันนี้เป็นในตัวภาษาพาทีในบทที่ 7 นะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป้งเป้งกรุ้งกริ้งดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้างไปอาบน้ำทั้งเด็กทั้งช้าง วิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว คูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบก ใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว หน้าถัดไป ภูผาใช้ผ้าเช็ดขอโทษค่ะ ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงหัวเราะ เสียงเด็กหัวเราะ ฮ่าฮ่า เสียงช้างร้อง เอิกเอิก แอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรัก เพื่อนเล่น ต่างมีความสุข อันนี้เป็นบทเนื้อเรื่องในบทที่ 7 ภาษาพาทีนะคะ